สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ดThscore นะครับ พบกันในวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคม 2564 ครับ ฟุตบอลวันนี้ลงทำการแข่งขันกันเยอะมากๆนะครับ หลากหลายลีกนะ รวมไปถึงฟุตบอลถ้วยนัดชิงชนะเลิศเกมสำคัญนะครับ ที่รอกันอยู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการหาแหล่งรวบรวมทัศนฟุตบอลดีๆนะครับ รวมไปถึงแหล่งข้อมูลที่เก็บรวบรวมสถิติต่างๆนะครับ ที่สำคัญเอาไว้นะครับ ก็ แนะนำนะครับที่เว็บไซต์ Thscore นะครับนะเว็บไซต์ที่รวบรวมนะครับทั้งนักวิเคราะห์เซียนบอลไว้เยอะมากที่สุดรวมไปถึง ข้อมูลฟุตบอลที่ละเอียดมากๆนะครับผมยังไงก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับนะสำหรับ Thscore นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับตัวที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับผมจะไปที่ฟุตบอล กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับเป็นเกมใหญ่เลยครับยูเวนตุสพบกับอินเตอร์มิลานนะครับ ในศึกดาร์บี้อิตาเลียครับเตะ5 ทุ่ม 5 ทุ่มนะ คู่นี้ครับ นี่ยูเวนตุสกับอินเตอร์มิลาน เราก็มาดูรายละเอียดกันครับผม ในเว็บไซต์ของ Thscore ครับ นี่ครับตัวที่คาดว่าจะลงสนามฮะดิบาล่าจับคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ส่วนทางฝั่งของอินเตอร์เนี่ยตามคาดก็มีทั้งลูกากูทั้งลาเตโรมาติเนสนะถือว่า อินเตอร์นะครับคือได้แชมป์ไปแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้มีการพักผู้เล่นเลยนะครับนะในการเจอกับยูเวนตุสนะครับถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับคู่นี้เนี่ยไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับแล้วสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือตัวเองลอยตัวไปแล้วด้วยสำหรับอินเตอร์คือได้แชมป์ไปแล้วส่วนยูเวนตุสคู่แค้นเนี่ยนะครับกำลังดิ้นรนเพื่อจะคว้า top 4เอาไว้ให้ได้นะครับโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถ้าเกมนัดนี้นะครับยูเวนตุสไม่สามารถเอาชนะอินเตอร์ได้นะครับแล้วทีมบนๆนะฮะสามารถเก็บคะแนนได้หมดต้องบอกเลยว่ายูเว่จะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้านะครับผม มาดูราคาเปรียบเทียบกันก่อนครับจากหลายๆที่ครับผม ในเอเชียนแฮนดิแคปนะครับ rate เนี่ยทางสโบครับก็อยู่ที่ยูเวนตุสต่อปอนะครับนะผมจะอิงจากค่ายใหญ่ๆครับเบ็ด365ก็ยังอยู่ที่ปอนะครับ คาวครับก็ปอครับเอาง่ายๆคือ ทุกที่เปิดมาที่ยูเวนตุสเหนือกว่าปอปาตากลมนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจครับราคาสูงต่ำครับมีขยับขึ้นนะฮะนี่ครับเป็น2ลูกครึ่งครบ3นะครับ2ลูกครึ่งครบ3หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่มองได้ว่านะครับคือ เรทเนี่ย ไม่ได้ขยับนะครับขยับแต่น้ำนะครับแต่ว่าสกอร์สูงต่ำขยับขึ้นนะครับยิ่งทำให้ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ กับอินเตอร์มิลานในค่ำคืนวันนี้ว่าอย่างน้อยเนี่ยพวกเขาจะไม่แพ้ ให้กับยูเวนตุสในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับอันนี้คือวิเคราะห์จาก เรทราคานะครับนี่มีการเปรียบเทียบกันนะฮะคือราคาไม่ได้ขยับแต่ว่าสูงต่ำขยับดังนั้นเขาอาจจะมองว่าอินเตอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะ ยิงประตูได้ค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนของเรื่องอื่นๆนะฮะไปดู สถิติ กันหน่อยแล้วกันในการเจอกันนะครับของคู่นี้ช่วงหลัง นะผมจะวัดแต่ใน บอลเกาโชไปเลยนะครับอันนี้คือดูแต่ในบ้านยูเว่นะ ในบ้านยูเว่3ซีซั่นหลังสุดนี่ยูเวนตุสชนะนะครับ 2-0 1-0 แล้วก็เสมอ 0-0 นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยยูเว่เป็นทีมที่เก่งที่สุดในอิตาลีนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ย อินเตอร์ทำได้ดีกว่านะครับ ดูผลงานของยูเว่กันหน่อยครับช่วงหลังเป็นไงกันบ้าง ก็5เกมหลังสุดนี่ก็มีชนะนะครับซาซูโอโลมีแพ้เอซีมิลาน มีชนะอูดิเนเซ่เสมอฟิออร์แล้วก็ ชนะปาม่านะครับส่วนอินเตอร์ครับหลังจากได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยพวกเขาก็ยังเก็บชัยต่อเนื่องนะชนะโรม่าครับ 3-1 ชนะซามโดเรีย 5-1 ครับนะมีชนะโคโตเน่ 2-0 ชนะเวโรนา 1-0 คือก่อนที่จะได้แชมป์เนี่ยชนะแบบเบียดๆนะครับแต่พอได้แชมป์แล้ว เหมือนปลดปล่อยครับเล่นแบบ สบายๆไม่ได้กดดันอะไรครับก็ไม่ได้เน้นเกมรับมากนะครับทำให้เกมรุกซึ่งดีอยู่แล้วเนี่ย แสดงผลออกมานะครับ ซึ่งนัดนี้เนี่ยผมว่าเน้นแน่นอนนะสำหรับอินเตอร์มิลานถึงแม้จะเป็นแชมป์ไปแล้ว ดังนั้นคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ อินเตอร์มิลานนะครับ เรทรองที่ปปนะครับผมนี่คือ1คู่ของผมที่เลือกมาในวันนี้นะครับ ส่วนทีเด็ด Thscore ครับเรามาดูกันหน่อยครับทีเด็ด Thscore ในวันนี้ครับใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะครับ คุณสามารถมาเข้าตรงชุมนุมตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ สามารถไปหากลุ่มเข้าร่วมได้เลยนะครับเนี่ยกลุ่มเยอะแยะมากมายนะครับคุณไปเข้าร่วมกลุ่มได้เลยนะครับผม ส่วนคู่ที่ผมจะมาหาทัศนะกันนะครับไปที่ฟุตบอล เอฟเอคัพ รอบชิงชนะเลิศกันดีกว่าครับผมเกมระหว่างเชลซีกับ เลสเตอร์นะฮะเตะในเวลา 5:15 น.นะครับผมจะมาดูว่า ทัศนะของเซียนต่างๆมีความเห็นอย่างไรบ้างกับเกมในคู่นี้นะครับ เนี่ย เราเข้ามาที่เกม เอฟเอคัพ เลสเตอร์ ซิตี้กับเชลซีนะฮะแล้วเราก็มาที่โหมดตรงนี้ได้เลยครับที่เด็ดครับนี่ครับมันก็จะมี เซียนให้ไว้นะครับ หลายคนอยู่นะอันนี้คือต้องกด Subscribe อันนี้ติดเพชรไว้ มีตอนนี้มีอยู่1ท่านนะครับที่ไม่ได้ติดเพชรไว้ครับคุณ Nanario นะครับซึ่งเราเคย พูดถึงนะฮะเคยแนะนำไปแล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ ก็ได้รับ การติดตามเยอะนะครับ 1,242 ท่านนะครับ มาดูกันแล้วกันนะฮะ ว่า คู่นี้เขาคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะก็ มี พูดถึงเรทราคารายละเอียดอะไรต่างๆมีบอกสกอร์ รวมด้วยนะว่าลดลงนะครับนี่ถือว่าโอ้โหโอเคเลยนะครับเลสเตอร์ยังขาดเวสต์มอร์แกนบวกเจมส์จัสตินเซอร์คิสอุนแดฮาวิบานและต้องเช็คฟิตจอห์นนี่อีแวนอีกคนส่วนเชลซีรองแชมป์ ฤดูกาลล่าสุดถ้วยใบนี้ในเอฟเอคัพนะครับจะไม่มีตัวเจ็บใน list แล้วนะครับโควาซิชกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วจะมีก็แค่เช็คฟิตพูลิซิชกับคริสเตนเซนเท่านั้นครับ ทัศนะเนี่ยบอกว่าเลสเตอร์ไม่ได้แชมป์อะไรเลยในรอบ5ปีครับคงจะหวัง ถ้วยนี้อยู่เล็กๆนะครับแต่ดูจากนัดล่าสุดในลีกแล้วเชลซีที่แพ้อาร์เซนอลมา พักตัวเพื่อเกมคืนนี้จริงๆต่างจากเลสเตอร์ที่คงเน้นไปที่พื้นที่ UCL จัดเต็มชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้มุมมองของผมสภาพทีมคืนนี้เชลซีดูพร้อมกว่า ฟอร์มในช่วงเวลาที่ทูเคิลเข้ามาก็สมบูรณ์แบบ นะครับทั้งรับทั้งรุกแต่ที่น่ากลัว จะต้องระวังก็คือเกมสวนกลับของเลสเตอร์ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับระบบฟุตบอลของทูเคิลเกมรุกไวถอยรับเร็วนะครับราคาเท่านี้ถือว่าสมเหตุสมผลครับ ให้ฟันธงไปที่ต่อเชลซีนะฮะ สกอร์ที่คาดเนี่ยจะชนะ 2-1 นะครับผมถือว่า เป็นการแสดงทัศนะที่น่าสนใจนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะก็มากดติดตามกันได้ตรงนี้เลยนะครับ คุณ Nanario นะอ่ะนี่คือ อีกหนึ่งคู่นะครับจากทัศนะเซียนนะครับส่วนคู่อื่นเนี่ยก็สามารถนะใครสนใจเซียนท่านไหนนะครับที่เขาติดเพชรไว้เนี่ย ก็สามารถนะ เปเพชรนะครับเพื่อที่จะดู ข้อมูลนะครับว่าเขาคิดเห็นเป็นอย่างไรในคู่ต่างๆนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บไซต์ Thscore นะครับช่องทางง่ายๆครับก็สามารถสแกน QR Code ด้านขวาล่างนี้ได้เลยนะครับ นะเพียงแค่นี้ก็สามารถเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ Thscore ได้แล้วนะครับ นะยังไงก็ ลองดูกันได้นะครับทั้งทัศนะเซียนนะครับรวมไปถึงข้อมูลต่างๆนี่ครับที่ ละเอียดมากๆนะครับละเอียดสุดๆนะครับใครที่เป็นสายชอบเชียร์ฟุตบอลห้ามพลาดนะครับกับเว็บไซต์ Thscore มีสิ่งดีๆให้คุณได้ค้นหาอีกเยอะแยะมากมายนะครับผม นะลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะครับคลิปนี้ลากันก่อนครับสวัสดีครับ